ลี่ยนสันดานเราได้อย่างไร เราต้องเป็นคนใหม่ เราอยากได้รับสิ่งดีๆเราต้องปลูกเรื่องราวดีๆใหม่ คิดดีๆใหม่ ลงมือทำดีๆใหม่ ต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อสร้างสันดานใหม่ กูสร้างสันดานใหม่ตัวเองตอนอยู่ห้องเช่าค่ะ จากที่วันๆนั่งคิดถึงว่าโอ๊ยกูจะหาเงินไหนใช้หนี้ กู กูจะรอดไหมในเดือนนี้ กูจะมีเงินจ่ายค่าเทอมลูกไหม เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นความคิดที่ดีว่าเฮ้ย วันนี้เอาละฉันตัดสินใจที่จะปลดหนี้ ฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน มันต้องมีเรื่องราวดีๆเข้ามาบ้างสิ เห็นไหม เริ่ม เริ่มมีความหวัง เริ่มมีพลังใจ เริ่มลิขิตชีวิตตัวเราไม่รอบุญแล้วนะ ไม่รอวาสนาแล้วนะ ไม่รอโชคชะตาแล้วนะ สร้างมันขึ้นมาจากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วก็ลงมือทำค่ะอ่า ครูเริ่ม train ตัวเองนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะที่จะคิดดีคิดบวกใส่ความรู้ดีๆบวกๆแล้วก็มีพลังใจว่าฉันจะเชื่อฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะและครูก็นอนคิดค่ะว่าถ้าเกิดฉันขายลูกชิ้นแบบนี้อยู่ใต้ตึกแบบนี้ฉันมีโอกาสที่จะปลดหนี้สิบล้านไหมมันตอบได้ทันทีเลยว่าไม่มีแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะฉันอยากปลดหนี้สิบล้านครูก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีหนี้สิบล้านแล้วฉันจะปลดหนี้ได้อย่างไรแปลว่าฉันต้องมีรายได้มากกว่าสิบล้านถูกไหมถ้าครูคิดว่าเอาค่ะเอาล่ะปกติเวลาครูออกไปหางานเนี่ยครูทำงานธุรกิจเครือข่ายขายประกันครูทำจนครูไม่รู้ครูจะขายอะไรละ แค่คิดว่าฉันจะหาเงินให้ได้และฉันก็แค่คิดว่าฉันจะไปทำงานเพื่อมีเงินล้านคุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ครูคิดว่าครูจะมีเงินล้านแต่ว่าครูไม่เคยมีถึงล้านเลยตลอดสามสิบสามปีครูกลายเป็นคนที่มีหนี้เป็นสิบล้านบาท